โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ โอ้โห อยู่ผมเอง SanDayCH นะครับผม วันนี้เราจะมา เล่น mod สุดแสนน่ากลัวนะครับผม จะเป็นโหมด hard นี่ครับ โอ้ ผมลืมเปลี่ยนปุ่มอีกแล้ว โอเคนะครับ แล้วเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ ผมโหลดมาแบบเป็นเวอร์ชั่นดินน้ำมันนะครับผม แต่เขาปั้นดินน้ำมันเองเลย กูตกใจหมดเลย เอา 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 ปุ่มกูอะไรเนี่ย กูว่าทำไมมือกูไม่เข้าที่ มือผมไม่เข้าที่นะ เขาปั้นสวยเลยนะ เอา ผมเคยไปประกวด ปั้นที่โรงเรียนนะครับ สรุปคือไม่ติดนะครับผม เพราะว่าเขาให้จัดเป็นทีมนะครับ มันก็จะมีเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ต้นหอมนะครับ เขาก็มา ต้นหอมก็เป็นผู้หญิงนะ เขาก็ มาเขาก็มาประกวดกับผม เขามาแข่งกับผมครับ แต่เขาไม่ได้แข่งเขามาร่วม เขามาร่วมทีมกับผมนะครับ แล้วมันเป็น แบบหมวดหมู่ธรรมชาติไง แล้วเขาก็ เอิ่มแล้วอยู่ๆเขาก็ปั้นทีวี พวกเราเลยไม่ติดนะครับ ผมก็ปั้นตามธรรมชาติเลย อยู่เขาปั้น ทีวีผมโคตรงง โอเคนะครับ คลิปนี้ โอ้โห ได้ achievement ได้นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ไม่ได้จบ แบบมันจะจบสั้นมากเลยนะครับ เราแวะดู free play หน่อย ก็มีแค่เพลงเดียวเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ